แหม ดูแลดูแลดีมากนี่จะคุณของเราน่ารักมาก
เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงไหมครับอา
นะอ่ะคุณอยากรู้อะไร
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่นะครับชัดๆอีกที สิบสี่ครับ
ขี่ได้เหรอครับ
ฮะโอ้ขี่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 มอเตอร์ไซค์เป็นหรือเปล่า
โอ้ขี่เป็นด้วย
อ่าได้เลยนะรู้สึกไงบ้างฮะครั้งแรกที่ประกาศเป็นชื่อตัวเองเมื่อกี้ นะฮะผมเห็นหน้าเลยครับคุณเมื่อกี้ครับยืนนิ่งอย่างนี้ครับแล้วก็ นานมาก ขนาดเราหันกลับไปดูอีกทีเขายังอยู่ในสภาพนี้อยู่เลยนะฮะโอเคครับก็
ดีใจด้วยครับขอยินดีด้วย
มันเป็นสิทธิพิเศษแล้วนะครับเราได้รถแล้วครับอยากได้อะไรจากพี่คุณอีกครับ อยากได้อะไรจากพี่คุณอีกครับ พูดเสียงเบาพี่เป้ไม่ให้นะฮะ อะไรนะ ให้มาพวกเรา คนอื่นบอกน้องคนนั้นอันนี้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  ไม่รู้หมายความว่าไง ตกลงอยากจะโอ้โหพี่คุณครับ <laughs> พี่คุณก็พร้อมแล้วครับ สิ่งที่หนูต้องการเชิญ เชิญ
อยากที่จะคนรักและและน่ารัก เซ็นให้เลยเซ็นให้เลย
และนะครับนิชคุณนะครับจะเซ็นรถจักรยานยนต์คันแรกของประเทศไทยให้กับน้อง
เอาตรงไหนครับ
สีแดงนะครับ
เอาขอให้คันนี้
รัตยานะครับยินดีด้วยนะครับนี่คือคันแรกนะกับเจลาโต้จากนิชคุณ
เซ็นตรงไหนครับตรงนี้เลยเหรอ จะเห็นจะเห็น
โอ้เซ็นตรงหน้าปัดเลยนะแล้วจะเห็นไหม
เอาเอาที่อื่นได้ไหมเอาที่อื่นได้ไหม
เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ไหม
นะ
อ่าด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย และนี่คือ เจลาโต้นะครับ ผมแอบบรรยายแล้วกันนะครับน้องคุณนะครับเขียนหัวใจไว้สองข้างแล้วก็มีลายเซ็นนะครับคำว่านิชคุณใช่ไหมฮะ
ทู พี เอ็ม คุณครับ
อ่านะครับมอบให้แบบนี้นะครับขอเสียงให้กับพวกเราในเรื่องบริเวณ ขออนุญาตถ่ายภาพนะรับส่งมอบให้น้องหน่อยครับ โอเค ยินดีกับน้องเขาด้วยนะฮะโอ้โหอิจฉาเขาเนาะได้ไปแล้วนะฮะคันแรกจากนิชคุณเลยนะฮะน้องรัตยาบัวผ่องนะครับก็เป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้นะครับโอ้ขอบคุณทุกคนนะครับแม้ว่าจะพลาดไปไม่เป็นไรนะครับยังติดตามกันได้และตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะครับของซูซูกิบนเวทีครับ ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ น้องครับมาถ่ายถ่ายภาพด้วยกันขอเรียนเชิญครับผู้บริหารทุกท่านครับขอเรียนเชิญครับ ทุกคนเลยครับ ซึ่งวันนี้นะฮะก็อยู่ด้วยกันนะฮะ กับบรรยากาศของงานของเราแบบยินดีด้วยนะฮะที่สุดแล้วนะวันนี้นะ ได้กอดแล้วรู้สึกไงบ้าง อุ่นค่ะ อุ่นเลยค่ะ ครับผมอ้าวเชิญครับผมเดี๋ยวถ่ายกับนะฮะผู้โชคดีของเราที่ได้ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารของเราทุกคนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนี้นะฮะเอาไว้นานๆแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับผู้บริหารของเรานะครับ ผู้บริหารของเราน่ารักมากเลย และนี่คือ เจลาโต้นะครับกับนะฮะพรีเซนเตอร์ของเราคนใหม่นะครับ และวันนี้นะครับในนามของซูซูกินะครับและเจลาโต้นะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณทุกคนครับส่งเสียงดังกับทุกคนบนเวทีนี้นะครับ ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับเราจะมีงานแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับทั่วประเทศไทยติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้นะฮะกับผู้ชายคนนี้ครับเนนจาคุ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น ขอบคุณมากครับอยากจะพูดอะไรทิ้งท้ายตรงนี้ไหมครับคุณ อยากจะพูดอะไรทิ้งท้ายตรงนี้ไหมครับ โอ้โห
ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
ไม่พูดอะไรแล้วครับแค่นี้ครับขอบคุณครับเนชคุณครั
ขอบคุณครับ
บ ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับ
เป็นเป็นนักร้องที่ดูแลทุกคนจริงๆนะอย่าลืมทานข้าวคำนี้แม่น่ารักมากๆเลยนะฮะเอาล่ะกลับบ้าน